สวัสดีครับทุกท่านพบกับน้องออฟช่องวิถีคนบ้านนอกอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องออฟจะพาทุกท่านมาปลูกฝรั่งไส้แดง ซึ่งน้องออฟจะทดลองปลูกกับทุกสายพันธุ์นะครับ เพื่อลองชิมแล้วค่อยเลือกดูว่าเราชอบแบบไหน จึงค่อยขยายสายพันธุ์ ซึ่งน้องออฟได้ทดลองซื้อกิ่งพันธุ์มาจากเพจ Facebook นะครับ และน้องออฟได้ทำคลิปรีวิวเมื่อครั้งก่อนนะครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่น้องออฟจะลงปลูกมาชมกันดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน สำหรับวิธีการปลูกน้องออฟเลือกใช้วิธีการปลูกในวงท่อซีเมนต์ ขนาด 80 เซนติเมตรนะครับ วันนี้น้องออฟจะปลูกทั้งหมด 6 ต้น จะมีวิธีการยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ วัสดุที่น้องออฟใช้ผสมดินปลูกเพื่อรองก้นหลุมนะครับ ปุ๋ยคอกเก่า 1 เข่ง มะพร้าวสับ 1 เข่ง ขุยมะพร้าว 1 เข่ง แกบดำ 1 เข่ง แล้วก็ดิน 2 เข่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผสมปูนขาวเพื่อปรับสภาพดินด้วยสัก 1 กิโลนะครับ วันนี้น้อบยังไม่มีเลยไม่ได้ใส่นะครับ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ในขั้นตอนนี้น้อบยังไม่ได้ใส่ดินนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราผสมยากครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ค่อยเติมดินลงไปประมาณ 2 เข่งนะครับ ผสมให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็นำดินปลูกไปเทรองก้นหลุมในวงท่อซีเมนต์เลยนะครับ โดยน้อบจะใช้อิฐบล็อก 2 ก้อน เพื่อมาตั้งรองก้นถุงฝรั่ง เพื่อไม่ให้ต้นฝรั่งเราทรุดตามดินที่ยุบตัวลงมานะครับ เทดินปลูกให้สูงเท่ากับอิฐบล็อกเลยนะครับสำหรับระดับความสูงของอิฐบล็อกเมื่อรวมกับต้นฝรั่งที่ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ต้องต่ำกว่าขอบอ่างนะครับ สักประมาณ 1 ฝ่ามือ เพื่อเหลือพื้นที่ในการรดน้ำและใส่ปุ๋ยครับ จากนั้นให้เรานำหน้าดินมาเติมให้ได้ระดับตามที่เราต้องการครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ อันดับแรกขุดหลุมให้ถึงอิฐบล็อกที่เราวางไว้นะครับ ไม่ต้องขุดกว้างมากนะครับ ขุดพอกบถุงดำได้ก็พอครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้นำต้นฝรั่งมาลงปลูกได้เลยครับ สำหรับพืชทุกชนิดในสวนของน้าออฟน้าออฟจะใช้หลักการปลูกบนดินนะครับ โดยไม่ให้รากสัมผัสกับปุ๋ยโดยตรง เพราะอาจทำให้เกิดรากเน่าและพืชอาจตายได้ครับ นี่นะครับ ค่อยๆแกะนะครับ นำต้นฝรั่งเราวางลงตรงอิฐบล็อกนะครับ ค่อยๆเกลี่ยดินถมนะครับ กลบให้มิดนะครับ แล้วก็กดบริเวณรอบๆให้แน่นครับ หลังจากนั้นจะปักไม้ประคองต้นนะครับ ปักซ้ายขวานะครับ กดให้แน่นๆลึกๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีไม้ไผ่ตัวหนึ่งนะครับ ขวางตรงกลางครับ นำเชือกฟางมารัดให้แน่นเลยครับ ทั้งสองฝั่ง ประคองไว้ไม่ให้ต้นฝรั่งเราล้มนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนลมแรงครับ ตรงกลางก็มัดเลยนะครับ มัดพอตึงมือนะครับ เพื่อไม่ให้ต้นโยกคอนนะครับ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ สักประมาณ 2-3 ถังก็ได้ครับ เสร็จแล้วให้นำเศษหญ้ามาคลุมนะครับ ทำแบบนี้ทุกต้นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายให้ตัดยอดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดาย เพราะจะช่วยลดการคายน้ำ ฝรั่งก็จะแตกยอดใหม่ ถือเป็นการแต่งทรงพุ่มไปในตัวนะครับ และต้นฝรั่งก็จะไม่สูงเกินไปครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการปลูกฝรั่งไส้แดง ผลจะเป็นยังไงน็อปจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น็อปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ